ครับวันนี้ รายการอนิวัฒน์พาสวบของเราก็ จะมา พากินเมนูรอบดึกก็คือ ยำมะม่วง ยำมะม่วงนี้ไม่ใช่ยำมะม่วงธรรมดาครับเป็นยำมะม่วงที่ ไม่มี MG ครับ เอา ยำมะม่วงไม่มี MG ครับ ยำมะม่วงเบา <laughs> ยำมะม่วงมี MG ยำมะม่วงเบาครับนี่ครับ ครับนี่ก็จะมี
ไปนอนแล้วดึก
<laughs> นี่ก็จะมีการรวมเข้าด้วยกันครับอามนี่ครับมีการรวมเข้าด้วยกันครับ
อะไรครับ
ปลากรอบครับ <laughs> ครับ ใช้ได้ครับ อร่อยมากครับ แล้วก็ นี่ครับมี อาม มีจุ๊บด้วยครับอาม
อะไรอีกครับ
หอมแดงครับ <laughs> อามมีอีกอันนึงอาม นี่ครับดูครับส่วนประกอบมีเยอะมากครับอาม
อะไรอีกครับ
นี่ครับมีมองไม่ค่อยดีครับ
อะไร
ถั่วครับ <laughs> ยอดมากครับนี่ครับยำมะม่วงเบาครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ